ลูกเขยมังกรบทที่ 371 หาทางปั่นหัวให้แตกคอ ขอบคุณแต่ไม่ต้องหรอก เฉินเฟิงยิ้มหลี่สื่อผิงก็ทำได้แต่เยาะเย้ยเขาแบบนี้เท่านั้นแหละ ไม่ต้อง หลี่สื่อผิงประชดในสีหน้า งั้นดีนายหารถไปเองละกันฉันพาซือหยวนไปก่อนละกัน พูดจบหลี่สื่อผิงเหยียบคันเร่งขับออกไปเลย เฉินเฟิงยิ้มน้อยๆกวักมือเรียกแท็กซี่ตรงไปบ้านหวาง ทุกคนในบ้านหวางเต็มไปด้วยบรรยากาศน่ายินดี พอก้าวเท้าเข้าคฤหาสน์เฉินเฟิงก็ได้กลิ่นอาหารหอมฉุยลอยมา บนโต๊ะอาหารในห้องรับแขกเต็มไปด้วยอาหารอร่อยหลายอย่าง แต่กลับไม่มีใครขยับเหมือนกำลังรอคนอยู่ คนที่ถูกรอก็คือเฉินเฟิง หงอี้ถ้าเรายังไม่ขยับตะเกียบกันอีก อาหารจะเย็นหมดแล้วนะ เพิงเยนฟางมองหวางหงอี้อย่างไม่ชอบใจนัก เธอไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมหวางหงอี้ให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านนอกจากชางโจวอย่างเฉินเฟิงมากขนาดนี้ พอได้ยินว่าเฉินเฟิงดีลออเดอร์ใหญ่ได้ หวางหงอี้ดีใจซะยิ่งกว่าได้ยินหวังเต๋อฟาซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆดีลออเดอร์ใหญ่ได้ซะอีก ถึงกับจะจัดงานเลี้ยงฉลองให้เฉินเฟิง แต่งานฉลองจัดเสร็จแล้วคนทุกคนมาครบหมดแล้วตัวเอกอย่างเฉินเฟิงกลับยังไม่มา นี่ไม่ใช่จงใจแกล้งกันแล้วคืออะไร รออีกหน่อยเสี่ยวเฟิงคงรถติดนะ หวางหงอี้เอ่ยปากเสียงขรึม ติด รถติดอะไร เขาเลิกงานพร้อมกับสื่อผิงและซือหยวน มาก็ทางเดียวกันทำไมสื่อผิงกับซือหยวนมาแล้วเขากลับรถติดอยู่กลางทาง เพิงเยนฟางยังคงร่ำร่ำไม่หยุด แม่คะคนเขาไม่ใช่รถติดหรอกแต่ไม่อยากมามากกว่าไม่เห็นแก่หน้าพ่อเลย ตอนนี้หวังซือหยวนยิ้มเย็นพูดขึ้นมา ลูกจะพูดแบบนี้หมายความว่าไง เพิงเยนฟางอึ้งทำไมเธอรู้สึกว่ามีความหมายแฝงในคำพูดลูกสาวล่ะ หมายความว่าไง หวังซือหยวนยิ้มเย็นพูดต่อ แม่คะถ้าหนูบอกแม่ว่าตอนหนูกับสื่อผิงเลิกงานเจอหมอนั่นที่หน้าประตูบริษัทแม่เชื่อไหมคะ เจอเจ้าบ้านนอกนั่น แล้วทำไมไม่พามันมาด้วยล่ะ เพิงเยนฟางง้อถามขึ้นไม่ได้ แม่คิดว่าพวกเราไม่อยากพามาหรอคะ ตอนนั้นสื่อผิงบอกเขาแล้วว่าพวกเราจะกลับบ้าน ไปทางเดียวกันให้เขาขึ้นรถมาด้วยแต่หมอนั่นไม่สนใจสื่อผิงสักนิด หวังซือหยวนพูดเสียงเย็น สื่อผิงจริงหรือเปล่า เพิงเยนฟางถามเสียงสูงเธอโกรธขึ้นมาทันทีเธอนึกว่าที่เฉินเฟิงยังไม่มาเพราะมีเรื่องอะไร แต่ตอนนี้หวังซือหยวนกลับบอกว่าเฉินเฟิงมาพร้อมพวกเขาได้แต่กลับไม่ยอมมา คุณป้าเรื่องเป็นอย่างนี้ครับตอนนั้นผมให้เฉินเฟิงขึ้นรถมาด้วยกันแต่เขาไม่ยอมขึ้นรถผมหลี่สื่อผิงทำหน้าลำบากใจแต่ในใจลิงโล่ที่จริงเขาคิดจะพูดเรื่องนี้กลางโต๊ะอาหารแต่ถ้าเขาเป็นคนพูดคงจะทิ้งภาพพจน์ไม่ดีอย่างคนขี้ฟ้องยุแยงให้แตกคอกันในสายตาหวังหงอี้แน่ แต่หวังซือหยวนพูดขึ้นมาก่อนเขาค่อยเสริมทัพก็จะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว ทำไมเขาไม่ยอมขึ้นรถเธอล่ะ เขาคิดว่าตัวเองเป็นใครหะ นายกรัฐมนตรีหรือไง เจ้าคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ให้พวกเรารอเขากันหมดนี่ เพิงเยนฟางโพล่งด่าออกมา หวังหงอี้คิ้วขมวดเยนฟางเสี่ยวเฟิงไม่ใช่คนแบบนั้นเขาอาจมีเรื่องยุ่งต้องไปทำก่อนเลยไม่ได้นั่งรถสื่อผิงมา พนักงานฝ่ายขายตัวเล็กๆอย่างเขามีเรื่องอะไรต้องยุ่งกัน เขาจะยุ่งแค่ไหนจะยุ่งไปกว่าผู้จัดการฝ่ายขายอย่างสื่อผิงหรือไง สื่อผิงมาได้ทำไมเขามาไม่ได้ ฉันว่าเขาไม่อยากมาบ้านเราไม่อยากไว้หน้าคุณมากกว่าเพิงเย็นฟังยุแยงตะแคงรั่วรัวรัว หวังหงอี้ขมวดคิ้วแน่นขึ้นสัมผัสที่6บอกเขาว่าเฉินเฟิงไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ตอนนั้นทุกคนต่างพากันไม่พอใจเฉินเฟิงทำให้เขาอดสงสัยขึ้นมาไม่ได้ ตอนนี้เองเฉินเฟิงเข้ามาในห้องรับแขก ขอโทษครับพอดีรถติดทำให้ทุกคนต้องรอกันเฉินเฟิงเอ่ยปากขอโทษรถแท็กซี่เขานั่งมาติดอยู่บนทางด่วนครึ่งชั่วโมง เขาเลยมาสายขนาดนี้ถึงเรื่องนี้เขาไม่ผิดแต่มาสายมันคือเรื่องจริง รถติด ฉันว่านายไม่อยากมาบ้านเรามากกว่าเพิงเย็นฟางแค่นเสียงหืดจากนั้นประชดประชันเฉินเฟิงถ้าไม่ใช่เพราะหวังหงอี้อยู่ที่นี่เธอคิดจะไล่เฉินเฟิงออกไปเลยด้วยซ้ำ เย็นฟาง หวังหงอี้ถลึงตาใส่เพิงเย็นฟางน้ำเสียงไม่ค่อยพอใจคนมาแล้วยังจะพูดกันอีกทำไม เขาเบนสายตามาที่เฉินเฟิงสีหน้าหวังหงอี้อาบรอยยิ้มเสี่ยวเฟิงมานั่งก่อนสิขาดเราคนเดียวแล้วนะ ครับคุณอาหวังเฉินเฟิงยิ้มน้อยๆมาเจอหวังหงอี้คราวนี้สีหน้าหวังหงอี้ดูดีกว่าครั้งก่อนมากเห็นได้ชัดว่าหลายวันนี้หวังหงอี้พักฟื้นดีขึ้นไม่น้อย เฉินเฟิงนั่งลงเสร็จหวังหงอี้หยิบตะเกียบขึ้นพูดเสียงกลั้วหัวเราะในเมื่อเสี่ยวเฟิงมาแล้วงั้นเราเริ่มกินกันได้เลย ก่อนกินข้าวมีข่าวดีจะบอกทุกคนหน่อยเชื่อว่าทุกคนรู้กันก่อนแล้วถึงเนื้อหาข่าวแต่พ่อก็ยังอยากพูดที่นี่อีกครั้ง ก็คือเสี่ยวเฟิงเพิ่งเข้าทำงานที่บริษัทคางเหมยกรุ๊ปได้วันแรกก็ช่วยบริษัทคางเหมยกรุ๊ปเซ็นสัญญามูลค่ากว่า10 ล้านมาได้ค่าคอมมิชชั่นของออเดอร์นี้ คือ 800,000 หวังหงอี้พูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแก้มแดงเรื่ออ 800,000 นี่เป็นกำไรเดือนหนึ่งของบริษัทการค้าเขาเลยแต่พอเฉินเฟิงลงมือวันเดียวก็ได้มาแล้วดังนั้นหวังหงอี้เลยดีใจและรู้สึกว่าตอนแรกตนมองคนไม่ผิดจริงๆ เฉินเฟิงมีความสามารถจริงๆ เทียบกับใบหน้าแดงเรื่ออสดใสของหวางหงอี้แล้ว หลี่สื่อผิงกลับดูฝืนยิ้มและยังแฝงความโกรธแค้นไว้ลึกๆด้วย ความแค้นที่เฉินเฟิงหักหน้าเขาต่อหน้าคนทั้งบริษัทยังไม่ได้ชำระเลย ค่าคอม800,000เยอะจริงนะ น้ำเสียงเพิงเยนฟางดูประชดประชันไม่เปลี่ยน เธอยังคงดูถูกเฉินเฟิงไม่เปลี่ยนแปลง ในสายตาเธอการที่เฉินเฟิงดิวออเดอร์ใหญ่แบบนั้นมาได้ เพราะโชคดีนั่นแหละไม่เกี่ยวอะไรกับความสามารถเลย ก็มากอยู่ครับ เฉินเฟิงยิ้มเนิบๆในใจเพิงเยนฟางคิดอะไรเขารู้ดีแต่ให้ถือสาคนคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้ เฉินเฟิงขี้เกียจทำ พอเห็นเพิงเยนฟางยังประชดเฉินเฟิงไม่เลิก หวางหงอี้รีบยกแก้วเหล้าในมือขึ้น เอ่ยปากกลั้วหัวเราะว่า มาทุกคนยกแก้วขึ้นดื่มให้เสี่ยวเฟิงแก้วหนึ่งฉลองที่เฉินเฟิงได้รางวัลนี้และขอให้เฉินเฟิงก้าวหน้ายิ่งขึ้นในหน้าที่การงาน เงินเดือนทะลุหลักล้านไวๆ ขอบคุณครับคุณอาหวาง เฉินเฟิงหัวเราะพลางยกแก้วในมือขึ้นชนแก้วกับหวางหงอี้ หลี่สื่อผิงก็ยกแก้วขึ้นไปทางเฉินเฟิงด้วยสีหน้าจริงใจว่า เฉินเฟิงความสามารถของนายทุกคนเห็นพ้องต้องกัน ถึงฉันจะเป็นเจ้านายของนายแต่ในด้านธุรกิจฉันนี่สู้นายไม่ได้จริงๆนะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 372 ความหน้าด้านของเพิงเยนฟาง